การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกียนตอนที่ 221 ถึงตอนที่ 222 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดวิชาโคตรเกรียนด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ หวังเย่ฉันอุตส่าห์หางานให้เธอนะนี่เธอตอบแทนฉันด้วยการตบหน้าเหรอ ทั้งที่ฉันเชื่อใจนายขนาดนี้ถึงขนาดทำแท้งเพื่อนนายแต่นายทำกับฉันเหมือนไม่ใช่คน เฮ้อรู้ไหมว่าจางเหยาเขาซื้อรถให้ฉันคันหนึ่งด้วยแล้วเธอล่ะมีอะไร กับเธอฉันก็เป็นแค่เล่นๆไปอย่างนั้นซึ่งตอนนี้ฉันก็เล่นจนเบื่อแล้วซะด้วย พวกเธอเข้าไปจัดการสิถอดเสื้อผ้ามันออกให้หมดฉันจะถ่ายลงในโซเชียล ได้ค่ะเจ๊จาง ฉันก็หมั่นไส้ขี้หน้าเยนี่อยู่เหมือนกัน แม่จะเล่นให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย อย่านะปล่อยฉันช่วยด้วย เสี่ยวหยาไม่กลัวจะเป็นเรื่องใหญ่เหรอ กลัวทำไมสังคมตอนนี้น่ะแค่มีเงินก็ทำได้ทุกอย่างอีกอย่างที่นี่พี่ชายฉันก็คุมอยู่ ไอ้ นางพวกชั่วออกไปให้ห่างจากน้องสาวฉัน ขอโทษนะครับพี่หนูผิดเองหนูไม่ควรเชื่อผู้ชายคนนี้อีก ไม่เป็นไรเสี่ยวเย่พี่มาแล้วนะ ทำไมพวกแกต้องรังแกน้องสาวฉันด้วย ก็ไม่ชอบขี้หน้ามีปัญหาอะไรไหมใครใช้ให้มันมาวุ่นวายกับแฟนฉันล่ะ ฉันไม่ได้ชอบน้องสาวแกสักหน่อยยายนี่คานมาหาฉันเองตลอดเบื่อจะตายอยู่แล้ว น้องสาวฉันต้องทำแท้งเพราะแกนะยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ ไอ้คนสารเลวฉันจะตีแกให้ตายเอื้อ หน่อยแกกล้าต่อยฉันเชียวเหรอ นะนั่นฟันเขาหลุดไปซีกหนึ่งด้วยแกรอก่อนเถอะ พี่ชายฉันกำลังมาแล้ว แม่งเอ้ยใครมันกล้ามาก่อเรื่องในถิ่นของฉันวะลนหาที่ตายจริงๆจาง ไปจัดการมันไม่ต้องออมมือ ครับพี่เลี่ย เล่นกับใครไม่เล่นอยากตายนักก็จัดให้ลุมเลย อย่าทำพี่ชายฉันนะขอร้องละ ต้องให้ได้แบบนี้สิเอาให้มันตายไปเลย สวยพี่สวยพวกเธอก็อย่ายืนเฉยไปถอดเสื้อผ้านางนั่นออกซะให้หมด คุณชายจัวพวกพี่เชาอยู่ที่นี่แหละครับ พวกแกทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ พี่เสี่ยวฝาน เสี่ยวฝาน เฮ้อมาหาที่ตายอีกคนแล้วไปจัดการไอ้เวรนั่นด้วย ถิ่นของพี่เลี่ยยังกล้าอวดเบ่งแกนี่มันโง่จริงๆ เอาเลยให้มันได้เห็นความร้ายกาจของพวกเรา พวกแมลง มันไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นอยู่กับไฟ ก็มาดูกันสิว่าใครเป็นไฟใครเป็นแมลง พี่เชาเสี่ยวเย่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่เสี่ยวฝานฉันไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องที่พวกมันรังแกน้องสาวของฉันจะปล่อยให้มันจบง่ายๆไม่ได้ ไม่ต้องห่วงพี่เชาถึงยังไงวันนี้ฉันก็จะต้อง ทวงความยุติธรรมให้เสี่ยวเย่อยู่แล้ว ไอ้เวรนั่นมันมาจากนรกขุมไหนทำไมถึงได้โหดขนาดนี้ พี่คะและเราจะทำยังไงกันดี จัดการลูกน้องของฉันได้นับว่ามีฝีมือ แต่ที่นี่เป็นถิ่นของฉันมันสู้10 คนได้แล้วมันจะสู้กับ100 คนไหวหรือเปล่า ออกมากันให้หมดลูกแกไม่ให้เหยียบย่ำถึงที่แล้ว หล่อนักใช่ปะแน่จริงนักใช่ไหม ถ้ามีสมองก็ควรรีบไสหัวออกไปตั้งแต่ยังมีโอกาสเซ่ แต่เรื่องมันมาขนาดนี้แล้วตัวคนเดียวอย่างแกจะรอดพ้นเงื้อมือของพวกเราไปได้ยังไง ต้องแบบนี้สิคนเยอะขนาดนี้ต่อให้มันมาเป็นเทพจุติก็ไม่ไหวหรอก ฮ่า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 ไอหมอนั่นมันโง่ที่ไม่รู้ว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันร้ายกาจขนาดไหน เอ๊ะ จางเลี่ยนี่แกกำลังทำอะไรอยู่ โอ้เฮียปิง โถจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับเนี่ยผมจะได้เตรียมการต้อนรับ พอดีตอนนี้มีเรื่องนิดหน่อยต้องสั่งสอนไอ้พวกชาติหมาตาไร้แวว เฮียปิง คนนี้สินะจางปิง ลูกพี่ใหญ่ที่คุมอำนาจใต้ดิน ทั้งชินโจเอาไว้ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอ จะประจบประแจงยังไงดีนะ ถ้าฉันได้เป็นเมียเฮียปิง ต่อจากนี้จะเดินก่างไปไหนยังไงก็ได้ เฮียปิงรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจัดการให้พวกโง่นี้เสร็จแล้วจะเรียกเด็กมาบริการ จัดการมึงก่อนเลยเฮือ ฮะเฮียปิงผมทำอะไรผิดเหรอ อะอะไรกันวะเนี่ย ทำไมเฮียปิงต้องต่อยพี่เลี่ยด้วย แม้แต่คุณชายจัวเจ้านายของฉัน แกยังกล้าคิดจะจัดการ ไม่ต้องมาบริการอะไรฉันทั้งนั้น คิดว่าฉันอยากจะติดล่างแหไปกับแกด้วยหรือไง เอะอะไรนะคุณชายจัว ก็คนนี้น่ะเหรอบอสของเฮียปิง มันเป็นเจ้านายของเฮียปิงเหรอ แม้แต่เฮียปิงยังต้องนอบน้อมขนาดนั้น แล้วฉันล่ะ คุณชายจัวเหรอ คนของสกุลจัวงั้นเหรอ หืม รู้จักเหรอ ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนของสกุลจาง อาหญิงเป็นภรรยาของคุณท่านที่สี่ เรานับว่าเป็นญาติกันนะคะ คุณท่านที่สี่ เธอคงหมายถึงน้องชายคนที่สามของพ่อ จัวเผิงเฉิง ได้ยินว่าเขาทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศตลอด ผมก็สกุลจางครับคุณชายจัวปล่อยผมไปด้วยนะครับ เอาแล้วฉันล่ะ เสือกไม่ได้เกิดมาในสกุลจางกับเขาซะด้วย